เอาละครับผมการสวัสดีทุกคนก็ด้วยนะครับวันนี้เราก็มาเล่นเกมเดิมกันอีกแล้ว อี พี ที่หกนะครับผมในวันนี้เราจะไปออกลาดตระเวนกันนะครับผมเป็นทหารนะครับนี่เขาเรียกว่าด่านยิงปืน Free Fire ไปเล่นกันเลย มาอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมมาอันนี้คือตัวผมนะครับผมเป็นตัวนี้นะครับ มาเดี๋ยวเริ่มกันเลยผมจะต้องรีบหนีก่อนนะครับผมไอ้ทหารมันเจอผมแล้ว แอบตรงนี้ครับ ผมต้องใช้ลูกซองครับ ตายอะปู เริ่มเกมมาก็ตายแล้วผมรู้แล้วผมรู้แล้วผมต้องปลอมตัวเป็นทหารครับผมทุกคน ผมต้องปลอมตัวเป็นทหารผมถึงจะไม่ตาย มาเดี๋ยวเราจะปลอมตัวเป็นทหารกันเลย ปึ๊บปั๊บ ทหารนี่ทหารมาดิมาดิ เอ้ยถ้าเราปลอมตัวเป็นทหารเราก็เห็นอยู่ดีปะ เราต้องรีบวิ่งพอเรามาเราต้องรีบวิ่งครับผมพอเรามาเราต้องรีบวิ่งพอเรามาเราต้องรีบวิ่งเอ้าวิ่งดิวิ่ง เราต้องรีบวิ่งแบบไปที่ไกลๆก่อนนะครับเราต้องมีรถนะครับผมเราจะได้อยู่รอดต้องเป็นรถที่มันแข็งแรงมากเลยนะครับผม โอ้ผมตายเมื่อกี้ผมตายผมต้องใช้ sniper แล้วอ่ะ ผมต้องใช้ sniper แล้วทุกคนยิงนะเพียตายเลยครับผม ผม เออมีใครอยู่ที่ไหนไหม เมืองเล็กๆอันนี้มันทำอะไรได้วะ เดี๋ยวยิงกันเลย นั่นไงเจอแล้วยิงโบ๊ะตายเลย ทุกคนทุกคนมันเห็นเราทุกคนทุกคนเราต้องวิ่งซิกแซกมันจะได้ไม่เห็น โอ้เราต้องเพิ่มเลือดตรงนี้นะครับผม ใช้ลูกซองนะถ้ามันมาอยู่ใกล้เรามันตาย เราต้องนั่งรอตรงนี้นะครับผม โอเค นอนรอเลยนะครับ ไอ้พวกนั้นไม่ห่วง มันไม่เห็นเรานะคะว่าเราอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราขอนอนเพิ่มเลือดก่อน นอนเล่นโทรศัพท์ได้ไหมอ้าวนอนเล่นโทรศัพท์ไม่ได้ นะครับผม เดี๋ยวเราจะนอนพักจนเลือดเลือดเต็มแล้วครับผมมาเดี๋ยวลุกขึ้นเลยมา อันนี้เราจะใช้ก็คือ sniper นะครับ แต่ผู้ทหารน่าจะเจอแล้ว ต้องรีบวิ่ง เจอมาแล้วครับผมมันอยู่ตรงนั้นมันจะเล็งแล้ว จะเลงเหรอจะเล ง
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.
ฆ่าสองตัวแล้วนะครับผม ห้าห้าห้าพิมพ์กันไป เอาดิ เอาดิ จะรีบวิ่งไปนะครับผมทางนี้ ทางนี้ไม่ เดี๋ยวเราจะแอบขับรถไปเนียนๆกันนะครับผม วิ่งไปเลยเอ้ยเอ้ยมันยิงเรามันเห็นเราเอาเลยขับเลยขับเลย รถเรารถเราเข้าขึ้นขึ้นขึ้น
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
ปึ๊บปั๊บเปี้ยง เรามีรถแล้วครับผม ไปไปเลยมาเด้มาเด้มาเด้โอ้โหจะมีรถเลยเว้ยเครื่องกูเดี๋ยวมันจะห้าวเข้ามาเลย มีรถนะเว้ย เราเข้าไปในบ้านแห่งนี้นะครับ อยู่รอดได้ครับผม วิ่งเข้าไปดิเออเว้ย sniper นะครับผม มันอยู่ไม่รอดหรอกครับผมทุกคนคิดว่าอยู่รอดอยู่ไม่รอดครับผม เพราะว่าดูดิมันมันมันยากมากกว่าเราจะอยู่รอดนะครับผม เมื่อกี้เจอคนหนึ่งใช่ไหมทุกคน เปล่า ไหนเนี่ย ตรงไหนเมื่อกี้ที่ผมเห็นมันอยู่ไหน มันเล็งยิงผมมาเลยเหรอ ไอ้พวกทหารมันชอบอยู่บนมันชอบอยู่บนสูงกันเหรอ อยู่ตรงนี้แล้วกัน มีคนยิงผมขับมาไง บอกแล้ว เรามีคน เฮ้ยหนีทุกคนหนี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  หนีหนี เราใช้ sniper ได้ผม sniper ในการเล็ง โอ้โหเกือบตาย ยิงตายไปตายครับผม เป็นไงแต่จูงอะผมจูงเนื้อต้องจูง หาใครสักตัวก็พอแล้วกัน ไม่มีใครอยู่แล้วก็ อยู่ในที่ก่อนละกัน ไปตรงนี้แล้วกันปึ๊บเอาผ้าสีเขียวกัน อืมผมก็เกือบตายนะครับผม ดีแล้วที่มีรถคันนี้กันเอาไว้นะครับผม ครับ ผมว่ารถที่ควรใช้เนี่ยควรเป็นรถตู้นะครับผมรถตู้มันดูแบบเอ้ยหรือว่าใช้รถคันนี้เหมือนเดิมดิ เราเอารถตู้มาแล้วกัน ผมจะเป็นคนอยู่รอดหรือเปล่าผมไม่รู้นะครับแต่ว่าเรื่องนี้ก็จะต้องคีบกันเอาเอง นะครับผมไปรถตู้มา มาแล้วรถตู้คันใหญ่นะครับผมน่าน่าจะรอดนะรถตู้น่าจะรอดกว่ารถคันเมื่อกี้ตั้งหลายเท่าเลยเพราะมันใหญ่มาก ก็มีหลายที่มากนะที่จะ รถตู้มาแล้วจ้า มีปีนเลย เราต้องอยู่ให้รอดนะครับ มันอยู่ไหนวะ ขอยิงหน่อย ทุกคนครับหาช่วยหาหน่อยว่ามันอยู่ตรงไหนครับเดี๋ยวผมขอ ขอไปเคลียร์กับไอ้พวกนี้ ปีนตรงกำแพงไม่รู้ว่ามันปีนทำไมปีนได้ยังไงมันปีนกำแพง เอ๊ะมันอาจจะปีนได้ก็ได้เดี๋ยวเราก็จะมาปีนกัน ไปปีนจู้จู้อ้าว ปีนไม่ได้เลย ขึ้นรถ สตาร์ทรถไปปลึงไปเลยเปิดไฟปีนปีน บีบแต่ใส่พวกนี้เลยบีบแต่ มาดิมันเห็นป้ามันเห็นป้าปีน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  เอาไว้พวกนายพวกไอ้พวกไก่เรามันจะมาซีโอ้โห มันไม่มาและ อี พี ที่เจ็ดมันจะมาสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องพีซีด้วยบ๊ายบาย แป๊บนึงนะครับผมขอถ่ายรูปแป๊บ เอาไปหน้าจอหลักนะครับ โอเค ปึ๊บป๊าบเสร็จเรียบร้อย ไปเดี๋ยวเราก็ไป อี พี นั้นกันเลย บ๊ายบายทุกคน